ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจูนมีแบบทดสอบวิชาทัศนศิลป์นะคะ มาให้นักเรียนทำครูจูนส่งลิงก์ไปให้นักเรียนนะคะ นักเรียนกดไปที่ลิงก์ที่ครูจูนส่งเลย เสร็จแล้วนะคะมันก็จะขึ้นเป็นใบงานนะคะ แบบนี้มาให้ อ่า ก็จะเป็นรูปแบบของเรื่องเส้นนะคะ แล้วก็เรื่องของวงจรสี ทีนี้ด้านล่างนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีที่ให้เติมชื่อนะคะ นักเรียนชื่ออะไรก็พิมพ์ลงไปเลยนะคะ เป็นชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะ เป็นชื่อจริง อันนี้เดี๋ยวคุณครูจูนยกตัวอย่าง ชื่อเด็กหญิงน้ำใส นามสกุล เออ นามสกุลอะไรดีนะ นามสกุลสดชื่นแล้วกันค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่านักเรียนก็พิมพ์ชื่อของนักเรียนลงไป ช่องต่อไปนะคะก็จะเป็นชั้นนะคะ นักเรียนอยู่ป สาม ก็พิมพ์ป สาม ทับอะไร ถ้าเกิดว่าอยู่ป สี่ ก็พิมพ์ว่าป สี่ ทับอะไรนะคะ เลขที่เท่าไหร่นะคะ ก็ใส่ลงไปในช่องของเลขที่เลยค่ะ เมื่อนักเรียนกรอกข้อมูลตรงส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไป ทดสอบลองทำแบบทดสอบกันเลย เดี๋ยวเราก็จะกลับขึ้นไปดูนะคะ แบบทดสอบของเรา ก็จะมีสองตอนนะคะ ด้านบนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเส้น นักเรียนก็เลือกคำตอบนะคะ ที่มีให้ด้านล่าง ก็สามารถที่จะกดลงไปแล้วก็ยกไปใส่ในช่องได้เลยนะคะ ให้ตรงกับรูปภาพ ด้านล่างก็จะมีคำตอบมาให้นะคะ ก็เราก็เลือก ถ้าเกิดว่าอันแรกเป็นเอ็นเอียงไม่มั่นคงจะไปอยู่อันไหน เราก็เลือกไปใส่ ให้ถูกต้อง เพราะว่าเรื่องนี้นะคะ คุณครูจูนได้สอนไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องเส้น นะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวงจรสี นักเรียนก็สามารถที่จะกดเลือกสีตามที่คุณครูจูนมีให้ ให้ถูกต้องนะคะว่าสีอะไรผสมอะไรได้สีอะไร ตามที่คุณครูจูนเคยสอนไปนะคะ เรื่องวงจรสีได้เลย เมื่อนักเรียนเลือกคำตอบเสร็จแล้วให้กด finish นะคะ ก็จะเป็นการเสร็จ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีรูปแว่นขยายก็กดตรงแว่นขยายได้เลยค่ะ แล้วคะแนนมันก็จะขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าทำได้คะแนนเต็มสิบ ก็จะขึ้นว่าสิบเต็มสิบเลยนะคะ เมื่อได้คะแนนเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ถ่ายภาพหน้าจอนะคะ ส่งลงมาในโน้ตให้คุณครูจูนเลยค่ะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะทำคะแนนให้ได้เยอะๆเลยนะคะ